สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอเรื่องกฎหมายนะคะ 1นะคะ เป็นกฎหมายความลับทางการค้านะคะ หมายถึงข้อมูลที่เกี่ยวกับวิธีการผลิต วิธีการขาย สูตร เครื่องมือ หรือข้อมูลอื่นๆในเชิงพาณิชย์หรือทางอุตสาหกรรมที่มีลักษณะดังนี้นะคะ 1. ยังไม่เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปหรือยังไม่สามารถเข้าถึงได้โดยผู้เกี่ยวข้องกับข้อมูลนั้น 2. มีมูลค่าทางการค้าเพราะเป็นความลับ 3. เจ้าของข้อมูลได้ใช้มาตรการที่เหมาะสมในการรักษาความลับ ตัวอย่างเช่นนะคะ สูตรโค้ก สูตรซอส รายชื่อลูกค้า แผนการตลาด กระบวนการผลิตที่ยังไม่มีใครรับรู้นะคะ 2นะคะ ใครเป็นเจ้าของความลับทางการค้า บุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่ครอบครองหรือควบคุมข้อมูลนั้น ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนนะคะ ต่างจากสิทธิบัตรแล้วก็ลิขสิทธิ์นะคะ สิทธิ์ถือกำเนิดขึ้นเองเมื่อข้อมูลเข้าข่ายเงื่อนไขด้านบน และเจ้าของ ใช้มาตรการป้องกันนะคะ 3นะคะ สิทธิ์ของเจ้าของความลับทางการค้า ห้ามมิให้ผู้อื่นเปิดเผยหรือใช้ข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาต ใช้สิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายหรือฟ้องร้องผู้ละเมิดได้ สามารถโอนสิทธิ์หรือทำสัญญาอนุญาตให้ใช้ข้อมูลได้ค่ะ 4นะคะ การละเมิดความลับทางการค้า ถือว่าเป็นการละเมิดหากได้มาหรือเปิดเผยใช้ข้อมูลโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ เช่น การลักลอบขโมยข้อมูล การหลอกลวงหรือใช้อุบายให้ได้มาซึ่งข้อมูล การละเมิดสัญญารักษาความลับ วงเล็บ NDA นะคะ การใช้ข้อมูลโดยรู้อยู่แล้วว่าได้มาโดย ไม่ชอบนะคะ 5นะคะ บทลงโทษ เจ้าของสิทธิ์สามารถฟ้องศาลแพ่งเพื่อให้หยุดการละเมิดและเรียกค่าเสียหายได้ โทษอาญานะคะ ตามพรบความลับทางการค้ามาตรา 3435 จำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าเป็นการเปิดเผยความลับทางการค้าเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศนะคะ มีโทษสูงขึ้น จำคุกไม่เกิน 2 ปี และปรับไม่เกิน 400,000 บาทค่ะ 6 นะคะ การคุ้มครองในระดับสากลนะคะ ไทยเป็นภาคีนะคะ ซึ่งกำหนดให้สมาชิกต้องมีมาตรการคุ้มครองความลับทางการค้า หลักการคล้ายกันทั่วโลก ต้องมีข้อมูลทางการค้าไม่เปิดเผยทั่วไป และเจ้าของพยายามรักษาความลับค่ะ 7 นะคะ วิธีป้องกันความลับทางการค้านะคะ ทำสัญญารักษาความลับ NDA นะคะ กับพนักงานหรือว่าคู่ค้า กำหนดมาตรการจำกัดการเข้าถึงข้อมูล เช่น พาสเวิร์ด คีย์การ์ด แบ่งชั้นความลับของข้อมูล ฝึกอบรมพนักงานเรื่องการรักษาความลับ กำหนดบทลงโทษภายในองค์กรนะคะ 8 นะคะ ตัวอย่างกรณีจริง สูตรเครื่องดื่มโค้กนะคะ จัดเก็บไว้ในห้องนิรภัย จำกัดคนเข้าถึงไม่กี่คน อยู่ในความลับมามากกว่า 100 ปี กรณีไทยนะคะ ศาลฎีกาเคยตัดสินคดีพนักงานนำข้อมูลลูกค้าและแผนการขายของบริษัทเดิมไปใช้กับบริษัทใหม่ ศาลถือว่าเป็นการละเมิดความลับทางการค้าค่ะ 2 นะคะ กฎหมายล้มละลายนะคะ ความหมายของการล้มละลายนะคะ หมายถึงสถานะทางกฎหมายที่ศาลมีคำพิพากษาให้บุคคล หรือนิติบุคคลที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว หนี้มากกว่าทรัพย์สิน ต้องถูกจัดการทรัพย์สินเพื่อชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ ตามกระบวนการในพระราชบัญญัติล้มละลาย 2 นะคะ เงื่อนไขการยื่นคำร้องล้มละลาย ลูกหนี้ที่ถูกฟ้องล้มละลายนะคะ ต้องมีคุณสมบัติ เป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล บริษัทห้างหุ้นส่วน เป็นหนี้ที่ถึงกำหนดชำระแล้ว แต่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ มูลหนี้ขั้นต่ำนะคะ บุคคลธรรมดา หนี้ไม่น้อยกว่า 1 ล้านบาท นิติบุคคลนะคะ หนี้ไม่น้อยกว่า 2 ล้านบาท 3 นะคะ ใครสามารถยื่นคำร้องล้มละลายได้ เจ้าหนี้ที่ลูกหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ ลูกหนี้เองก็สามารถยื่นคำร้องเพื่อขอให้ศาลพิพากษาให้ล้มละลายตนเองได้ 4 นะคะ ขั้นตอนกระบวนการล้มละลาย 1. การยื่นคำร้อง 2. ศาลมีคำสั่ง พิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด 3. การจัดการทรัพย์สินและหนี้ 4. คำพิพากษาให้ล้มละลาย 5. การปลดจากล้มละลายค่ะ
ขอเล่นหน่อย
5 นะคะ สิทธิและหน้าที่ของบุคคลล้มละลาย หน้าที่นะคะ ต้องส่งมอบทรัพย์สินบัญชี เอกสาร แก่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ต้องให้ข้อมูลเกี่ยวกับทรัพย์สินและหนี้สิน ห้ามเดินออกนอกประเทศเว้นแต่ได้รับอนุญาต สิทธิที่ถูกจำกัดนะคะ ไม่สามารถกู้ยืมเงินหรือทำธุรกรรมทางการเงินในนามตนเองได้ ไม่สามารถดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัท ผู้จัดการหรือหุ้นส่วนผู้จัดการ ไม่สามารถจัดตั้งบริษัทใหม่ในระหว่างล้มละลาย 6 นะคะ การฟื้นฟูกิจการนะคะ ใช้กับลูกหนี้ที่เป็นนิติบุคคล บริษัท หากหนี้ไม่น้อยกว่า 10 ล้านบาท เจ้าหนี้หรือลูกหนี้สามารถยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการแทนการล้มละลายได้ ศาลจะตั้งผู้ทำแผนฟื้นฟูกิจการ ทำแผนชำระหนี้ระยะยาว หากสำเร็จบริษัทไม่ต้องล้มละลาย 7 นะคะ โทษที่เกี่ยวข้อง ซ่อนเร้นหรือโอนทรัพย์สินหนี้เจ้าหนี้ จำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ให้การเท็จต่อศาลหรือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ จำคุก 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท 8 นะคะ ตัวอย่างสถานการณ์ บุคคลธรรมดาเป็นหนี้บัตรเครดิต 3 ล้านบาท เจ้าหนี้ฟ้องล้มละลายได้ บริษัทมีหนี้ธนาคาร 50 ล้านบาท แต่ยังมีธุรกิจดำเนินการอยู่ อาจเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการแทนการล้มละลายค่ะ กลุ่มจบไปด้วยกันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ